สวัสดีจ้า วันนี้ก็มา อยู่กับน้องไก่นะคะน้องไก่ตกปลา แล้วเดี๋ยวจะเก็บผักเสี้ยนจ้ะ นี่จ้าน้องไก่นะคะ น้องไก่ตกปลาแล้วก็พี่อีกคนนึงนะคะนู่น พี่เขาก็มาตกปลาเหมือนกันนะคะ ได้ทั้งตกปลาทั้ง เก็บผักเสี้ยนนะคะวันนี้ เดี๋ยวไปเก็บผักเสี้ยนให้ดูนะคะ ดูเขาตกปลากันก่อนจ้ะ บรรยากาศงดงามนะคะน้องไก่ น้องไก่ขา <laughs> ขอบคุณค่ะ บรรยากาศสวยนะคะที่นี่ สวยมากค่ะ มีคลองแล้วเดี๋ยวน้องไก่จะตกปลาให้ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน แล้วเดี๋ยวจะไปเก็บผักเสี้ยนให้ดูนะคะ มาดูลุ้นน้องไก่ตกปลาก่อนค่ะ คุณเป็ดว่ายน้ำอีกแล้วค่ะคุณเป็ดนะคะ นี่
Okay. Jeg gider ikke skallerne, dem smider jeg ud igen.
Nå, okay.
Jeg har prøvet at smage skaller, det.
Det smager godt.
Jamen, det jeg har også fundet ud af at bruge dem. Jeg skal bare frityrestege dem.
โอเค นี่
Så kan jeg godt finde ud af at spise dem.
แล้วนี่เขาตกได้นะ Hvor lang tid har du været her? Mange tak.
Ja, helt.
Og så fange kun det der.
Ja.
Åh, fordi det smager godt.
Ja, ja.
Det er derfor, du
Ja.
tålmodighed.
Og så har jeg smidt alt muligt andet ud.
<laughs> Nå.
Jeg har fanget mange flere.
Okay, vil du fange nogen, vil du ikke vil have, må vi godt få den?
Ja, selvfølgelig må jeg det.
Mange tak. <laughs>
Hvis jeg fanger flere.
Ja, mange tak. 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 ฝรั่งก็เอาแต่ปลาไอ้ที่เขาอยากได้
อืม
อ๋อ พี่เอาข้าวโพดตก
อืม
พี่ก็เอาข้าวโพดตก
ไหนวันไหนปลากินดีๆนี่น่ะ
เหรอ
อืม ปลากินดีต้องตรงสะพานนู้นน่ะ
มันเป็นบางวันเหรอพี่
อืม ใช่
อุ้ย
นี่ไหนเห็นไหมกระโดดโยนมันโยน น่ะปลาเข้าไปไข่ในนั้น
อ๋อจ้ะ
เห็นไหมตอดเนี่ย
จ้ะ
อืม
ไก่มันชัดไส้เดือน
ไอ้ไข่มันตกยังอ่ะ
มันยังมัดอะไรของมันอยู่เลย
ไปสะพานนู้นดีกว่ามันเยอะ
ไปงั้นเดี๋ยวหนูจะได้รอเก็บตอนนั้นหนูยังไม่เก็บ ไอ้ผักเสี้ยนค่ะ
อืม
หรือว่าพี่ตกนี่หนูข้ามไปเก็บฝั่งนู้นแป๊บนึง
เนี่ย
ติดแล้วนู่นได้แล้ว
เนี่ย
โอ้ยได้แล้วจ้ะได้แล้วได้แล้วน
<laughs> ตัว
ี่
เล็กเล็ก
ปลาขาวนี่ทำปลาร้าอร่อยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
นี่
โอ้ธรรมดาเต็มบ้านเลย
ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ
ไข่เต็มท้องแล้วเนี่ยเห็นเล็กๆเนี้ย
โอ้โหนั่นน่ะ
อืม
ได้แล้วสงสัยคนนั้นมันทิ้งอย่างนี้เลยนะหนูว่า
เออไข่เอาตัวนี้แหละทิ้งอุ้ยวางลูกเดี๋ยว
จ้ะ
ถ่ายให้เก็บก่อน
ได้ละ ได้แล้วจ้ะปลา
เพิ่งจะมา
เพิ่งจะมานะคะเพิ่งจะมากันค่ะ
โอ้ตัวลงนั้นก็ได้ ทีแล้วตัวใหญ่ใหญ่มาก
ไม่เป็นไรค่ะนี่ก็
อ่ะนอนอยู่ในถุงอ่ะ
อยู่ในถุงก่อนนะคะ
ไหนปลาขึ้นเยอะๆมาถ่ายนะพี่สนุกสนุก
จ้าเดี๋ยวให้ไก่พี่มาทุกวันปะ
คนตกก็ ไม่แล้วแต่อารมณ์หนูเพิ่งจะตื่น
อะไร ก็นั่นน่ะสิหนูว่าอยากมาทุกวันเลย
มาออกทุกวันเลยแต่ว่าตอนไหน
จ้ะ อ๋อตอนไหนแค่นั้นเอง
เออเมื่อกี้ก็มาเช้า6 โมงเช้า7 โมงเช้าแล้วแต่อารมณ์
อ๋อจ้ะ ถ้าหนูไม่ทำงานหนูก็จะมาถ่าย
มาดิมาดิมาถ่ายตอนเวลาตกได้เยอะดูดึงขึ้นดึงขึ้น
ดึงขึ้นดึงขึ้นเลยใช่ไหมพี่
ใช่ ตอนนี้ปลามันไข่มันยังหลบอยู่ไง
อ๋อจ้ะ
ถ้าไข่เสร็จแล้วเดี๋ยวหิวเดี๋ยวก็
เดี๋ยวออกมาแล้ว
ต่างตากัน
จ้ะ
ไม่ไหวไม่ไหว
ไก่มันยังทำอะไรมันอยู่ไม่เสร็จเลย
มันขึ้นไปแล้ว เนี่ยมันอยู่ในหญ้าเนี่ยเยอะแยะ
จ้ะ
มันไม่ออกมา มันไข่
จ้ะระหว่างรอเขาตกปลานะคะเดี๋ยวมาเก็บผักเสี้ยนก่อนแล้วกัน แล้วจ้ะนี่ นี่จ้ะ มีพี่สาวเออยากได้นะคะ ไม่ใช่เอ น้องนุ่นนะคะ เอคนหนึ่งนะคะ พี่เอที่เขาบอกเอ้ยว่าให้ไปเก็บเห็ดอะจ้ะ จะเก็บไปให้แกพรุ่งนี้จ้ะ พี่นุ่นแกก็ชื่อเอเหมือนกันจ้ะ ไม่มีขากล้องก็เลยตั้งกล้องเองไม่ได้จ้ะ จ้ะ ก็มียาวไปโน่นแหละทางนู้นก็มีอีกค่ะเดี๋ยวเราก็จะเลื่อนไปตกปลาตรงนู้นเนาะ พอเลื่อนไปตกปลาตรงนู้นก็เอ้ยก็จะไปเก็บตรงนู้น น้องไก่พามานะเนี่ย น้องไก่เจอไว้ค่ะ น้องไก่ก็เก็บไปเหมือนกัน นี่จ้ะ ไปดูก็ตกปลาทีหลังนะคะ ตรงนี้ยังไม่เยอะเท่าตรงโน้นน้องไก่ว่า ต้องไปอีกที่นึงจ้ะ เดินเข้าไปลึกๆหน่อย อังกฤษนะ ภาษาคนแดนนะ พวกนี้เป็นนักเรียนนะ มาเรียน อันนี้คนแดน คนแดนไม่ใช่นักเรียนนะเป็นชาวบ้านธรรมดา <laughs> มาเดินเล่น
Jeg vil lige høre, hvad siger det er det der. Er det brændenælder?
Nej, det er mustard.
Mustard.
Ja.
Sennep. Sennep.
Ja, sennep.
Ja, nå.
Det er rigtigt.
Gud, er der går der sennep der?
Ja, det er
Hvad er det? Er det den der?
Ja, det er den der.
Oh, den er ikke, den brænder ikke, vel?
Nej, den er det ikke. Det er natur. Nej, hvad hedder den?
<laughs> Natur, ja.
<laughs>
Det er det i hvert fald.
Ja.
Ja.
Du skal dufte det her. Ja, der.
Nå, ja. Men er sennep ikke sådan en blandingsprodukt af mange forskellige ting?
Helena. Ja, det er det. Men det her, det er en slags også.
Ja.
Sennep, man kan lave.
Mm. Nå, nej, det er da spændende. Og dem kan man bare, hvad gør man med dem?
Ja.
Moser dem, eller hvad?
Ja, det må ligesom du kan lave pesto også.
Ja.
Ja. Det er ligesom ramsløg.
Ja,
Ramsløg.
ramsløg, ja.
Ja. Ja.
Nå.
Men det er hvad hedder på et bog, der står også den der
Ja.
spiselige planter og sådan noget.
Ja.
Ja.
Nå, nej, så er jeg glad for, at jeg hører.
Der står. Ja, men hvis du går lidt længere, så der er der også. Så hvis du vil have noget.
Så er der også nogen der. Ja, men du ved,
Jamen, du kan godt prøve her.
det er ikke så være farligt. Men jeg kan se, ja, den er jo tydelig, den er jo meget,
Ja, vil du? Brændenælder, det kan godt spise.
ja, den kan lave suppe og sådan noget, ja.
Ja, det er så.
Men du kan godt kende, den der, fordi den ser jo helt specielt ud.
Det er sundt. Ja,
Ja.
det er sundt. Ja, men du kan gerne plukke noget, hvis det er.
Ja, men ja, nu vi er på vej ud og gå, men det kan være, at vi gør det på vejen tilbage.
<laughs> Jeg tror, ja.
Ja.
เขาถามว่ามันคืออะไรคะ เราก็เลยบอกว่ามันคล้ายๆมัสตาร์ด อะไรแบบนี้นะคะ ภาษาไทยบ่ฮู้เหมือนกันนะคะ ว่ามัสตาร์ดมันคืออีหยัง ที่เขากินกับไอ้ เรียกอะไรซินบอะไร เออก็จำไม่ได้ ภาษาไทยมันเขาเรียกยังไงเนาะ รู้แต่ว่า ผักเสียน <laughs> จ้ะ แต่มัสตาร์ดมัน ก็จะเป็นกลิ่นอย่างนี้ละมันก็จะมีกลิ่นแบบนี้แหละพวก กลิ่นผักเสี้ยนกลิ่นอะไรเงี้ย ทางของคนยุโรปเขากิน เขาจะกินกับพวกไอ้ฮอทดอกพวกอะไรเงี้ยค่ะ มันไม่ได้อยู่เป็นกลุ่มแบบกลุ่มใหญ่ๆนะคะแต่ก็ โอเคอยู่จ้ะ นี่จ้ะ ตรงนี้อยู่กลุ่ม ไปแล้วเหรอคะเดี๋ยวหนูตามจ้ะ พี่แกไปตรงนู้นอยู่ตรงนั้นแหละจ้ะ เดี๋ยวไปเก็บตรงโน้นจ้ะ เดี๋ยวไปเก็บไปทิ้ง พี่แกบอกจ้ะ เดี๋ยวแกเดินไปแล้วเดี๋ยวตามแกไม่ทัน ตามแกไปก่อนนะคะ ไป จ้ะ อันนี้ก็กินได้นะนี่เขาบอกอร่อย
Den er lidt stor.
อันนี้ตัวยะ ใช่ ต่อจ้ะ
ต้องหาไม้
ยังไม่ได้เหรอไก่ เขาได้ปลากันแล้ว
ว่า อ๋อนี่แหละ
อยู่บ่โอ้ยปลาดึงกระลุสันจนเห็นกัน
บ่เป็นยากหยัง ป่า
ไป
เกี่ยวไว้
นี่อันนี้ได้มาเมื่อกี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวไปเอาใหม่ค่ะ
เกี่ยวแล้วนี่เกี่ยวแล้ว
พี่เขาบอกตรงโน้นเยอะเลยจะไปเอาตรงโน้น
บ่อยู่ที่นี่ หันไปที่ลำนี่เอ้า
เห็นบังก็ต้องมอง
บ่ต้องบัง
มา มันจะไปตั้งเด็ก
เชื่อจาน
<laughs> เขาเป็นอาจารย์ต้องเชื่อเขา
เชื่อจานลูก
<laughs> อาจารย์เนี่ย
ไป
ไป ไปต่อไปต่อ
บ่ดีอย่างพันนี่
ให้มีดใครพี่มีดไก่เหรอ
เออ เดินเด็ดเลยไป เออเนี่ยขาด แล้วนี่ ไปละ
ไปเอาตรงนู้นแกบอกตรงนู้นเยอะ
เนี่ยเดินข้างนั้นละฝั่งนู้น
ไปอีกเหรอไกลไหม
เนี่ยฝั่งนั้นอ่ะทั้งฝั่งเลย
เนี่ย
ใต้ต้นไม้
ไปดูเก็บต่อ ธรรมชาติไปด้วยนะคะ เห็นบ่เนาะ หน้ากล้องมันเล็กนิดเดียว โอ้ยเริ่มร้อนแล้วค่ะ ตอนแรกหนาว เดินไปเดินไปร้อนแล้วค่ะ ธรรมชาติสวยงามเนาะจ้ะเนาะ ธรรมชาติสร้างสรรค์ เป็นช่วงไหน ตามพี่เขาไป เราก็ตามเขาไป เหมือนไอ้นั่นอะไรที่มันประกาศ หนัง แล้วหนังก็จบไป ว่าไง โอ้นี่เนี่ยผัก เสี้ยนเต็มเลย เดี๋ยวไปดูตรงนู้นกัน สวย ข้างทาง โอ้บรรยากาศงดงามอ่ะ เอาไปไหนแล้วพี่แก มีที่นั่งสะพาน พี่สา เอ้าหนูก็ว่าเอ๊ะพี่ไปไหนกูได้ยินเสียงอะไรยองแยงยองแยง อ๋อพี่อยู่ใต้สะพาน หนูก็ว่าอยู่ได้ยินเสียงปลา อ๋ออยู่ฝั่งนู่น งั้นเดี๋ยวหนูเก็บผักเสี้ยนตรงนั้นก่อน <laughs> พี่ก็อยู่ใต้ จ้าหนูหาไม่เจอ <laughs> เดี๋ยวหนูเก็บไอ้นี่ก่อนผักเสี้ยน ผักเสี้ยนตรงนี้เหรอที่พี่ว่าจ้ะ ตรงไหนพี่ผักเสี้ยนอ่ะ อ๋อโอเคจ้ะ จ้ะ เก็บผักเสี้ยนกันก่อน จ้า ธรรมชาติสวยงาม เดี๋ยวเราจะมานั่งเป็นล่างตรงนี้ จะสวยเลยนี่ เงาบ้าง จ้ะ ติด นี่จ้ะ เดี๋ยวเราไปดูเขาตกปลาเก็บผักเสี้ยนกันนะคะ น่าจะเอา อะไรติดมากินด้วยจ้ะอยู่ทั้งวันเลยเนี่ยแบบเงี้ย แต่ก็เย็นแล้วนะจ๊ะแต่เอ้ยคิดว่าเอ้ยก็จะอยู่กับเขาจน เย็นนั่นแหละจ้ะ ซื้อกับข้าวสำเร็จไปให้คุณสวามีเนาะนี่ วันนี้ กินอาหารสำเร็จไปแล้วกันเพราะคุณ อ๋อมีแล้วไอ้ที่ทำกันให้ลูกเขากินเมื่อวานนี่เหลืออยู่จ้ะ เดี๋ยวให้กับเย็นจัดคุณทายหิวจัดก็ให้เขาอุ่นเอง มันเป็นเนื้อ สับค่ะ กินกับซอสอะไรนะคะ Hej. Jeg ved ikke, hvad den hedder. Den her, den kan godt spise. Spise.